จากหนังที่ทำประกวดในงานศิลปะหัตถกรรม ที่มีแนวคิดที่ว่า จะทำหนังที่ถูกสร้างจาก AI ที่เป็นหนังสยองขวัญสั่นประสาท ดึงความสนใจของผู้ชมในตอนเปิดเรื่อง โดยมีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 อย่างโชติกา และมัทธิมาโชคอนันต์ไพศาล พี่น้องฝาแฝดมาเป็นนักแสดง และถ่ายทำฉากนี้โดยรพัฒน์สอนชนนำสุวรรณ มนัสนันท์เพชรทัศน์ และกันกุลนัทคลกกระโทก ภายใต้การดูแลของคุณครูนพรัตน์ก้อมกรแก้ว จนสามารถทำฉากนี้ออกมาได้อย่างตราตรึงใจผู้ที่ได้รับชม นี่อาจจะเป็นฉากเปิดเรื่องที่เราคาดหวังเอาไว้ แต่ตัวหนังดันมาไกลเกินกว่าที่จะทำประกวดได้ เพราะตัวหนังต้องใช้วิธีการตัดต่อที่ซับซ้อน ยากกว่าฝีมือของนักเรียนมือใหม่จะทำได้ด้วยตนเอง อีกทั้งเนื้อหาที่มีการใช้อาวุธรุนแรงประกอบการถ่ายทำจึงไม่เหมาะสมเท่าไหร่นักที่จะทำประกวดในครั้งนี้ และความยากอีกอย่างหนึ่ง อยู่ที่ต้องใช้สถานที่ถ่ายทำที่น้ำตก ซึ่งเป็นเรื่องยากที่จะนำทีมงานไปทำงานได้ จึงทำได้เพียงฉากจบเล็กๆ เพื่อใช้เพิ่มเติมในการประกวดเท่านั้น โดยใช้นักแสดงสองคนทำหน้าที่ร่วมกัน โดยมีธินพัฒน์แพ้วใจดี ตากล้องภาคสนามทำหน้าที่ควบคุมมุมกล้อง ภายใต้การดูแลของคุณครูที่ปรึกษา อย่างคุณครูนพรัตน์ก้อมกรแก้ว ที่ฝากฝีมือทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังการประกวดมานักต่อนัก มาช่วยควบคุมงานนอกพื้นที่ในครั้งนี้ และพอทำไปทำมาก็เกิดแนวคิดว่า ตัวหนังมันไปต่อได้อีกไกล บทสรุปคือ ทีมผู้สร้างจะถ่ายทำหนังธี่หยดแห่งวัดผาสุการาม ที่ให้ผู้ที่สนใจรับชมเท่านั้น มีความเกี่ยวข้องกับตัวหนังหลักที่ใช้ประกวด ในเชิงหนังที่ถูกสร้างจาก AI และนี่เป็นโอกาสครั้งสำคัญ ที่ทำให้คุณครูได้เฟ้นหาผู้ที่จะมาทำงานเบื้องหลัง และทำการแสดงเบื้องหน้า ก่อนทำภาพยนตร์จริงไปประกวด และเหตุผลนี้ก็ส่งผลให้ได้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ได้ลองงาน ในการถ่ายทำฉากตำรวจต่อสู้กับลัทธิคลั่ง ซึ่งบทตำรวจก็หนีไม่พ้นคุณครูนพรัตน์เป็นผู้แสดง และมีนักแสดงอีกสองคนอย่างพลวัฒน์สว่างวงศ์และธนโชคคำสิงห์เล่นบทผู้ร้ายในลัทธิคลั่ง และนักเรียนที่ทำหน้าที่ถ่ายทำในครั้งนี้อีกมากมายอาทิเช่น ชยาดาโพอลาม ปิยธิดาวิสารวิเศษวงศ์และกัญญวรรณแสงพึ่ง แต่โอกาสกลับไม่จบเพียงเท่านี้ เพราะวันหนึ่ง คุณครูนพรัตน์จะไปถ่ายทำเพิ่มเติมที่น้ำตก ก็บังเอิญได้พบกับนักเรียนชายชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มาเล่นน้ำตกพอดี อาทิเช่น อาทิแสนเทพ ทิติศักดิ์ดวงดารา อนุรักษ์จำปาเงิน และอภิชาติละสารักษ์ ถือเป็นอีกโอกาสหนึ่งที่ทำให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ได้แสดงฝีมือของตนเอง และผลปรากฏว่าทำให้ได้ฉากจบของหนังที่ดุดัน รอให้ผู้ชมได้สัมผัสด้วยตาคุณเอง
แสงไฟที่ไม่เคยจะดับแสนไกล
นี่อาจจะไม่ใช่หนังที่ใช้ประกวด แต่เป็นหนังที่มาพร้อมกับโอกาส ของการได้ทำงานร่วมกันของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 แม้มันจะมาด้วยความบังเอิญ และต้องแข่งกับเวลาที่มีจำกัด แต่ทุกคนเต็มที่กับมัน และตั้งใจที่ทำให้ผู้ที่ได้รับชม ได้พบกับประสบการณ์บันเทิงเกินกว่าที่ท่านจะคาดเดาได้
ในยามวิกาล
ธี่หยดแห่งวัดผาสุการาม ปีใหม่นี้มาแน่นอน แล้วพบกันครับ